สวัสดีครับ นี่คือคลิปแรกของช่วงแอปดีๆที่มีอยู่จริง วันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอปเสียตังค์ฟรีกันนะครับ ตอนขั้นตอนแรกฮะ เข้าไปที่ตัวแอปเลยครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ครับ ชื่อแอปว่า Gatapk Market ครับ คลิกเข้าไปเลย ตึ้ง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  ก็รอโหลดสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะโหลดลิงก์ต่างๆมาให้เราอยู่ในนี้นะครับ ก็ช้านิดนึง อีกอย่างตรงเน็ตตรงนี้ผมอ่อนด้วย อุ้ยไม่ โปรโมทอีกแล้ว นี่ครับ สมมติอย่าพวกบางอันนะคะแบบ ใช้ Wi-Fi จริงใช้ได้บางอันนะคะ บางอันก็ใช้ได้จริงๆด้วย ผมเคยลองใช้ดูแล้ว จะ search หาได้2วิธีนะครับ ก็คือ search เข้าไปตรงนี้เลยก็ได้ เช่นจะดาวน์โหลด Minecraft อะไรอย่างนี้ก็ search เข้าไปตรงนี้เลย แต่ผมแบบ ลองทำให้ดูก่อน ก็ search ไปนะครับ แล้วก็จะเจอ Minecraft คลิกเข้าไปในตัว Minecraft นะครับผม หลังจากนั้นนะก็รอเขาจะโหลดลิงก์แบบทุกลิงก์ที่แบบมี Minecraft ฟรีมาให้เรา จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดตลอดนะครับผม น่ะ รอแป๊บนึง เพราะว่าตรงนี้นานจริง ไปหา อ้าว ทำไมหยุดทำงานเสียได้ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาลองอีกจุดหนึ่งกันดู ก็คือเข้าไปที่ Google Play Store นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจาก ลืมบอกไปแอปนี้ ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับ Apple หรือ iOS ระบบ iOS ได้หรือเปล่านะครับ แต่ Android ใช้ได้แน่นอน แอปนี้ใช้โหลดได้เฉพาะแอปและก็เกมนะคะ ภาพยนตร์และหนังสือไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะคะผม เข้าไปที่แอปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ หาไม่ฟรียอดนิยมก็ได้ อะไรดี เลื่อนลงไปล่างๆ ไม่ชอบอะไรเลย สมมติอันนี้ไม่ฟรี ก็เลื่อนลงมา หลังจากนั้นเลื่อนมาที่แชร์นะครับผม นั้นเลื่อนลงมาครับผม จะเจอคำว่า Gatapk Market หรือตัวแอปนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัวแอปเลยครับผม หลังจากนั้นแอปก็ทำการโหลด และอาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้ แล้วทุกครั้งที่ทำ อ้าว ไม่ผิดพลาดแล้วคราวนี้ ก็ไซส์ 18 เมกะไบต์นะครับผม ก็จะมีให้ดู คลิกเข้าไปที่ Get เลยครับผม ก็จะมีตัวให้เลือกเอาบนสุดไปเลย ง่ายดี ก็รอนะฮะ โอเค มาแล้ว หลังจากนั้นก็ขยายหน้าจอกันสักนิดนึงนะ หลังจากนั้นก็รอครับ 4 วิ 3 2 1 เจอแล้วครับ Skip Ad ขึ้นมาแล้ว คลิกเข้าไปที่ Skip Ad เลยครับ เรียบร้อย เขาทำการดาวน์โหลดแล้วครับผม แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจได้ชอบ กดถ้าอยู่ในใจกด Subscribe ด้วยนะ พูดไม่ถูกเลยคลิปแรกนะครับ ขอบคุณ